สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด มหาชน และคณะแพทยศาสตร์ siriraj พยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ไม่ควรมองข้าม โดยเฉพาะคุณผู้หญิงทั้งหลายต้องพึงระวังนะครับ โรคนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เรามาทำความรู้จักเพื่อดูแลตัวเองกันดีกว่าครับ โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบสาเหตุเกิดจากอะไร
สาเหตุของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบส่วนใหญ่เกิดจากการติดเชื้อ สาเหตุส่วนน้อยอาจจะเกิดในผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาโดยการฉายแสงบริเวณอุ้งเชิงกราน หรือในผู้ป่วยบางรายที่ได้รับยาเคมีบำบัดบางชนิด ก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบมากขึ้นค่ะ
อาการของโรคเป็นอย่างไร
อาการของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ผู้ป่วยจะมีอาการปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะขุ่น ปวดท้องน้อย ในบางรายอาจจะมีปัสสาวะเป็นเลือดร่วมด้วยได้ค่ะถ้าปล่อยทิ้งไว้อาการอาจลุกลามจนกลายเป็นกรวยไตอักเสบ ซึ่งทำให้ผู้ป่วยมีไข้สูงหนาวสั่น ปวดหลัง ร่วมด้วยได้ ซึ่งควรรีบมาพบแพทย์ ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ โดยมากภาวะนี้ที่เป็นจากการติดเชื้อ มักเกิดในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย เกิดในผู้ป่วยที่มีประวัติการกลั้นปัสสาวะบ่อยๆ หรือในผู้ป่วยที่มีระบบโครงสร้างผิดปกติของระบบปัสสาวะรวมถึงผู้ป่วยที่มีภาวะเรื่องนิ่วในไต อาจทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบมากขึ้นค่ะ
ป้องกันได้อย่างไรให้ห่างไกลโรค และเมื่อใดควรพบแพทย์
การป้องกันและการรักษาโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ แนะนำให้ดื่มน้ำให้เพียงพอวันละ 2-3 ลิตร หลีกเลี่ยงการกลั้นปัสสาวะ รวมทั้งทำความสะอาดทุกครั้งหลังปัสสาวะค่ะ ส่วนในผู้ป่วยที่เริ่มมีอาการของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ แนะนำให้มาปรึกษาแพทย์เนื่องจากในผู้ป่วยบางรายอาจจะต้องได้รับยาปฏิชีวนะสำหรับการรักษาการติดเชื้อกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ ซึ่งการมารักษาตั้งแต่ระยะแรกจะป้องกันให้ไม่เกิดการลุกลามมากขึ้นจนกลายเป็นโรคกรวยไตอักเสบค่ะ
อาจเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้าเรามองข้ามหรือไม่ใส่ใจ ก็อาจเกิดการอักเสบหรือเกิดโรคแทรกซ้อนได้ง่ายนะครับ ฉะนั้นแล้วเราควรดูแลรักษาตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ ช่วงรักสุขภาพมีข้อควรปฏิบัติมาฝากกันครับ
ผู้ป่วยกระเพาะปัสสาวะอักเสบจากการติดเชื้อ สามารถรักษาให้หายขาดได้ ถ้าผู้ป่วยมารับการรักษาตั้งแต่ระยะแรก ก็จะป้องกันไม่ให้การเกิดโรคลุกลามมากขึ้นได้ค่ะ โดยสาเหตุของกระเพาะปัสสาวะอักเสบในผู้ป่วยผู้หญิงที่เป็นมากกว่าผู้ชาย เกิดจากการที่ผู้ป่วยผู้หญิงมีท่อปัสสาวะที่สั้นมากกว่าผู้ชายค่ะ หลักการดูแลที่สำคัญคือการทำความสะอาดทุกครั้งหลังปัสสาวะจะช่วยป้องกันภาวะนี้ได้ค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน